สัปดาห์นี้นี่ประเด็นฮอตๆเนี่ยมีหลายประเด็นเลยนะครับ
เป็นเรื่องที่รอคอย
ครับผม
เรื่องแรกเนี่ยเราคุยกับคุณต้นเอาไว้ ตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วเนาะ
ครับ
คาดว่านู่นน่ะกว่าจะได้เมษาใช่ไหมเอาไปเอามาอู้ไวขึ้น
ครับ ได้เร็วนะครับแล้วก็ได้หลักๆเนี่ย3กลุ่ม
เออ ครับ
สำหรับการเติมเงินพิเศษนะครับ
ใช่ใช่ใช่
กลุ่มแรกก่อนคนละครึ่งเฟส 4 ครับ
อ่ะมาคนละครึ่งเฟส 4นะครับซึ่งเขาบอกว่า ผู้ได้สิทธิ์เนี่ยตอนนี้นะผมไปเช็คในแอป
ครับ
บางรายบางท่านเนี่ย ต้องเข้าไปอัปเดตด้วยนะ
ครับ
เข้าไปอัปเดตก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอต้นเดือนกุมภาเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเข้าไปยืนยัน
ครับ
นะครับพอเราไปยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้แต่รู้สึกว่า รอบนี้จะได้แค่
1,200
1,200
ครับ
แต่ก็โอเคแหละ
ก็ยังดี
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรอลุ้นเฟส
แหม
5เฟส 6จะมีหรือเปล่านะแต่ตอนนี้เอาก่อน 1,200 ครับ
เออ แล้วทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่เคยลงทะเบียนก็ยังสามารถลงได้ไหมคุณต้นตรงเนี้ย
ใช่ครับก็คือมันจะมี2กลุ่ม
อือฮะ
ก็คือกลุ่มที่เคยใช้คนละครึ่งเฟส
กลุ่มเดิม
3แบบเราเนี่ยอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ครับ อืมอืม ฮะ
นะครับเราก็เข้าไปกดรับสิทธิ์
ครับ
ในแอปเป๋าตังนะครับก็เริ่มตั้งแต่1 กุมภาพันธ์กดรับสิทธิ์ก่อนแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้เลยตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ
อือฮึ อืม ครับ
ส่วนคนที่ ไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3นะครับและอยากจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส
อือฮะ
4กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนใหม่
ต้องไปสมัครใหม่
นะครับซึ่งก็ไป
อืม
ลงทะเบียนทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com
ครับ
หรือว่าจะลงในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับแต่ว่ากลุ่มลงทะเบียนใหม่เนี่ยเริ่มลงทะเบียนก็คือ10 กุมภาพันธ์
10 กุมภา
แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์เนี่ย17 กุมภาพันธ์
อืม
นะครับก็มีเวลาใช้ไปจนถึง30 เมษายนเช่นกัน
อืม
คนละ 1,200 แต่ว่า
ครับ
ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้ก่อน1ครั้ง
อือฮึ
ภายใน28 กุมภาพันธ์
ครับ
เพื่อยืนยันตัวตนว่า จะใช้สิทธิ์
ก็เหมือนตอนที่ใช้ครั้งแรกยุคนู้นนะเนาะ
ใช่
ต้องใช้ในตามกำหนดก่อน
ครับ
นะครับใช้5 บาท10 บาทก็ได้
ครับก็เหมือนเดิมนะวงเงินใช้ได้สูงสุดเนี่ยวันหนึ่งก็คือไม่เกิน150 บาท
<laughs> ครับ 150 บาท
นะครับก็คือซื้อของ300 จ่ายเอง
อือฮึ ครับ
150นะครับแล้วก็ วางแผนในการใช้เงินนะครับก็ไปจนถึง30 เมษายน
ใช่
นะครับ
อ่านะครับ